ช่วยแนะนำสกินแคร์ลดสิวสำหรับผิวบอบบาง เน้นเสริมชั้นผิวและไม่ผลัดเซลล์ให้หน่อยค่ะ บอกเลยว่าให้เงื่อนไขมาละเอียดมากซึ่งเราเข้าใจเลยค่ะ เพราะว่าสกินแคร์ที่รักษาสิวตอนนี้กว่า 99%เป็นสกินแคร์ที่มี Active Ingredient ที่เป็นกลุ่มผลัดเซลล์ผิวเป็นหลัก ไม่ว่าจะเป็น AHA BHA PHA หรือว่า Salicylic Acid หรือแม้แต่กระทั่งกลุ่มเรตินอลซึ่งคนที่ผิวแข็งแรงแน่นอนว่ากลุ่มพวกนี้ตอบโจทย์เขาแน่นอนใช้ได้แล้วก็ผิวใสอย่างที่เห็นคนเขารีวิวกัน แต่ตัดภาพมาที่คนที่ผิวไม่ได้แข็งแรง skin barrier ก็ไม่ได้ดี ผิวก็ไม่ได้มีความสมดุลมากนะ ยิ่งใช้กลุ่มพวกนี้เป็นประจำสม่ำเสมอก็จะทำให้ผิวยิ่งแย่ลง ยิ่งดันสิวผิวก็แสบแพ้ง่ายระคายเคืองง่าย แล้วแถมทำให้เกิดผิวจำกลายเป็นสิวผิวแห้งเข้าไปอีกทำให้สิวขึ้นซ้ำตำแหน่งเดิมๆทำยังไงก็ไม่หาย คนที่รักษาสิวด้วยสารผลัดเซลล์แล้วไม่เห็นผลรักแนะนำ3ขั้นตอนนี้เลยค่ะ 1. หยุดรักษาสิวมากเกินแล้วกลับมาปลอบประโลมผิว 2. ใช้สกินแคร์ที่เสริมความชุ่มชื้นและเสริม skin barrier หรือว่าเกราะป้องกันผิว 3. กลับมาทากันแดด SPF 50 บวกและ PA 4บวกให้จริงจังมากขึ้น ซึ่งสกินแคร์ที่เราจะแนะนำเลยก็คือตัว Acne Complete Set มีเจลแต้มสิวที่มีสารปลอบประโลมผิวช่วยให้ผิวสงบมีความเย็นมากขึ้น และลดรอยแดงรอยอักเสบบนผิว เซรั่มแดงช่วย restart ผิวที่อ่อนแอให้กลับมามีความชุ่มชื้นมากขึ้น มี skin barrier ที่แข็งแรงมากขึ้น แล้วก็ปรับสมดุลไมโครไบโอมบนผิวทำให้ผิวกลับมาฟื้นฟูทำงานได้ปกติ และลดโอกาสการเกิดสิวใหม่ได้ กันแดดชมพูเป็นกันแดดที่มี SPF 50บวก PA 4บวก นอกจากความสามารถในการกันแดดแล้ว ยังช่วยปลอบประโลมผิวแดงและแสบในตัวด้วย แถมช่วยป้องกันเรื่องความหมองรอยดำที่เกิดจากแดดและความร้อนได้ด้วย เอาเป็นว่าถ้าที่ผ่านมาเคยใช้กดรักษาสิวแล้วดีลไม่ไหว ก็มาใช้ Acne Complete Set ทำให้ผิวแข็งแรงจนสิวหายกันค่ะ